บุญไม่มีเนี่ยถ้าเวลาทุนหมดเนี่ย โยม ตะเกียงใส่น้ำมัน เวลามันหมดน้ำมันเนี่ยโยมจะทำยังไงอยากจะใช้โคมไฟต่อเนี่ยโยมก็ต้องไปหาน้ำมันมาเติมใช่ไหม เหมือนเดียวกันคนเราถ้ามันหมดบุญเนี่ยมันลงพรวบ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 ชีวิตเนี่ยตกต่ำที่สุดแล้วใครจะค้ำไม่มีบุญหนุนไว้ หากินก็ฝืดหากินก็แสนจะยากทุกวันนี้ก็ยิ่งตอนนี้ลำบากมากเศรษฐกิจ โยมก็เข้าวัดหาที่พึ่งทางใจก็มาสร้างบุญกุศลอยากจะให้ชีวิตรุ่งเรืองเจริญอันนี้แหละ ทุนเราไม่มีเราก็ต้องต่อทุนเก็บทุนวันละแค่ใส่บาตรวันละองค์สององค์ถ้าไม่มีจริงๆใส่บาตรหน้าพระพุทธหย่อนไปบาทนึงถวายข้าวพระพุทธซะถ้าพระไม่มีผ่านหน้าบ้านถึงเดือนมาเต็มกระปุก เต็มกระป๋องเอาเงินไปบริจาคค่าไฟฟ้าให้ชีวิตสว่างไสวอธิษฐานเอา ขอให้เราเนี่ยเดินทางไปไหนมาไหนค้าขายทำมาขายคล่องเจริญสิ่งเหล่านี้บุญเนี่ยมันจะช่วยเราให้อย่างนี้แหละไม่ให้ตกอับ เพราะนั้นเมื่อเราทำกุศลสร้างกุศลขึ้นเรื่อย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 เนี่ยบารมีของบุญเนี่ยมันจะช่วยหนุน พอเวลาหมดบุญเนี่ย เคราะห์ก็ตามมานะจะบอกให้ชะตาตกนั่นไง บางคนเนี่ยถูก บึดอย่างที่ว่าผีซ้ำดำพลอยรถชน รถชนไปชนเขาหาเงินมาซ่อมอีกเป็นหนี้เป็นสินอีกพ่วงเข้าไปอีกเจ็บบาดบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลอีกบางทีทุพพลภาพไปเลยก็มี เนี่ยวิบากกรรมมันตามทันจองล้างจองผลาญไม่มีที่สิ้นสุด แล้วเราจะทำยังไงถ้าเราไม่สร้างบุญสร้างกุศลเราต้องสร้างกุศล ค้ำหนุนไว้ก่อ เราต้องสร้างทุนกันไว้ ไหว้พระสวดมนต์ป้องกันไว้ แล้วให้เราเจริญกุศลภาวนาไปด้วยบุญก็จะเกิดบุญทานยังสู้อานิสงส์ศีลไม่ได้บุญทานบุญศีลสู้ภาวนาไม่ได้ บุญที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยคือบุญที่เป็นศีลเป็นภาวนาบุญได้สูงด้วยขอให้โยมมั่นคงในศีลโยมไม่ฆ่าไม่ลักไม่ประพฤติผิดในกามไม่กล่าวเท็จไม่ดื่มกินสุราเมรัยแค่นี้ โยม save ชีวิตโยมได้เยอะถ้าใครทำตามหลักธรรมของพระพุทธเจ้า